ตัวอย่างวิดีโอสอนทำลูกกุญแจ ร้านสอสนะ คุณจำรัส หัสนะ ถ้าคุณคิดอยากจะเรียนทำลูกกุญแจ คุณไม่ต้องลำบากไปหาสถานที่เรียนให้ยากอีกต่อไปแล้ว และก็ลดค่าใช้จ่ายของคุณได้ไปอีกเยอะ ตอนนี้ร้านสอสนะเปิดสอนทำลูกกุญแจ ผ่านระบบวิดีโอทำทุกขั้นตอนตั้งแต่ใช้เครื่องมือก๊อปลูกกุญแจชนิดต่างๆ กระทั่งการทำลูกกุญแจที่หายหมด เราสามารถก๊อปลูกกุญแจขึ้นมาใหม่ได้แล้วนำไปเข้าเครื่องก๊อปออกมา สองสาม ลูกหรือกี่ลูกก็ได้ ในเมื่อได้ลูกกุญแจต้นแบบมาแล้วจะเป็นลูกกุญแจบ้าน กุญแจธรรมดา กุญแจลูกสี่เหลี่ยม กุญแจลูกบิดประตูบ้าน กุญแจรถมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ กุญแจรถยนต์ทุกรุ่น สอนเปิดประตูบานลูกบิด สอนเปิดประตูรถยนต์ และสอนดูเทคนิคจุดฟันของเขี้ยวลูกกุญแจ แนะนำเทคนิคต่างๆ การเรียนรู้การสอนทำฟันกุญแจรถยนต์นะครับ สอนเทคนิคการดูฟันมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ที่หายหมด โดยเราไม่ต้องรื้อเอาแม่กุญแจออกมาข้างนอก เมื่อเราเขี่ยดูฟันแล้วเราสามารถปาดทำเป็นฟันลูกกุญแจและนำไปเปิดแม่กุญแจได้เลย เครื่องมือชนิดต่างๆนะครับ เกือบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที คือวิดีโอชุดสอนทำลูกกุญแจจริงๆ ถ้าคุณต้องการอยากจะเป็นช่างทำลูกกุญแจติดต่อสอบถามได้ หรือคุณต้องการอยากจะได้แผ่นวิดีโอการสอนทำลูกกุญแจ โดยเฉพาะ หรือจะรวมทั้งเครื่องมือ เครื่องตัดลูกกุญแจอุปกรณ์และหุ่นลูกกุญแจอีกประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ลูก เราจัดให้หนึ่งชุดในราคาเพียง ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สอง ห้า หก ห้า แปด คุณจำรัส หัสนะ